สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับวันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดมาอีกแล้วนะครับกับเกม Dragon Era M นะครับผจญภัยทวีปมูนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่ผสมผสานกับแนวจัดทีม Turn Based นะครับมาในรูปแบบของภาพอนิเมะน่ารักธีมแฟนตาซี นะ จะออกแนวแบบเหมือนเทพนิยายนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมจะสนุกน่าเล่นหรือเปล่า แต่วันนี้ก็เพิ่งเปิดวันแรกเลยนะครับมีเซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะครับดีแล้วจะได้ไม่ต้องกระจายกันเยอะนะครับ เริ่มมานะครับให้เราเลือกสร้างตัวละครได้ก่อนเลยนะครับก็จะมี อาชีพอยู่ทั้งหมด
I shall carry out my duty.
6 อาชีพนะครับแล้วก็รูปแบบของตัวละครอยู่ 4 แบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูอาชีพละกันนะครับอาชีพแรกนะครับจะเป็น Shadow Dance นะครับก็จะเป็นอาชีพที่เน้นการโจมตีเดี่ยวกายภาพนะครับอาวุธดาบทาจินะครับแล้วก็สถานที่เกิด อักราทัสนะครับ นี่มี preview skill ให้ดูด้วยนะครับนี่สามารถกดดูได้ในรูปแบบการ ต่อสู้ turn-based
Cherry Blossom Burial.
เฮ้ยตีหมู่เสียงพากย์ของเกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เป็นท่า
I shall fight to the uttermost.
ตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็ท่าที่3
As the moon wings.
โอ้ ulti เท่มากเลย เป็นเหมือนซามูไรนะเนี่ย อาชีพที่2นะครับ
My weapon
เป็น Astral นะครับ
is my trusted companion.
ก็จะเป็นอาชีพที่เน้นการโจมตีเวทหมู่ใช้อาวุธคาถานะครับสถานที่เกิดคือจักรวรรดิแอตแลนด์นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่า skill แรก
Pentagram,
นี่
burst!
เวทเพนตาแกรม5ดาวนะครับ
I rise again from the earth.
นี้เป็นน้ำแข็งหมู่นะครับ แล้วก็อันที่3นี่เป็นโจมตี ulti เดี่ยวนะ
Lightning
ครับ
in reverse.
นี่อันนี้ผมชอบ หมายถึง skill หมู่2อันแรกนะ <laughs> แล้วก็ อาชีพที่3นะครับ Whisper Wind นะครับ
Is this a new trial?
ก็ตัวนี้จะเป็นอาชีพที่ใช้บูมเมอแรงนะครับ เกิดที่เอลโดราโดก็จะเน้นการโจมตีหมู่กายภาพนะครับเดี๋ยวมาดู skill ดิ ฟ้าบ
Winds annihilate!
บูมเมอแรง นี่ปาบูมเมอแรงได้ด้วย เมื่อกี้อันแรกเอาบูมเมอแรงตีนะแล้วก็ ulti บูมเมอแรงเอ้ยเท่ เหมือนกัน
Like a breeze through the heavens.
โอ้วันนี้โดน ulti หมู่ด้วยนะครับ น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพ อาชีพต่อมานะครับ Light Wing นะครับอันนี้จะเป็น โจมตีเดี่ยวเวทนะครับแต่จริงๆแล้วผมมองว่าเป็นธนูนะเนี่ย
Leave it to me.
<laughs> ใช้อาวุธธนูนะครับแต่ว่าคงเป็นธนูแบบอาบเวทมนต์อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับ
Watch your head.
นี่โอ้โหธนูหมู่ อันนี้แหละธนู เดียว
I can hit you even with my eyes closed.
แล้วก็ ulti
Constellations, rain my wrath.
อันนี้น่าจะเป็นธนูหมู่หรือเปล่า ดูซิ ยิงไปเยอะขนาดนี้แน่นอน ต่อไปนะครับ อาชีพที่5แล้วนะครับ ก็คือ Oracle นะครับ
For love and justice.
ก็คืออาชีพคอนโลนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวที่ฮิลได้นะครับ มาดูดีกว่า ฟ้าบ
In the name of the gods.
คอนทุบไปก่อน1ทีเป็น skill หมู่ แล้วก็อันนี้เป็น
Your mission isn't over yet.
skill เหมือนจะเป็น summon หรือเปล่าอันนี้ อันที่2เนี่ยนะแต่ไม่รู้ทำอะไรได้นะ แล้วก็ คลาสที่3อัน
The unending belief shall save us all.
ที่ 3นะครับ เป็น heal นะครับ กลางปีกแล้วบินไปเลย นี่ heal ให้เพื่อนทั้งทีมนะครับ แล้วก็คลาสสุดท้ายนะครับ คลาสที่4เป็น Magic Music นั่นเองนะครับ
Your superstar takes the stage.
อาวุธเป็นเครื่องดนตรีเอ้ยแนวอ่ะเนี้ย จะมูเกาะอ่าวคอนนะครับ ก็จะเป็นเน้นการควบคุมผนึกนะครับ ไหนดูดิ
Turn up the volume.
มี skill ตีหมู่ด้วย skill ที่2ล่ะ
Rest well.
นี่ไงผนึก ทำให้ศัตรูหลับนะครับ แล้วก็ skill ที่3
Dance with me.
Dance with me ก็จะเป็นโจมตีหมู่เหมือนกัน ตอนนี้ที่สนใจนะ มีตัวเวทตัว มูแมลงแล้วก็คอนโล่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมา
Is this a new
ดูเกี่ยวกับการสร้างตัวละครก่อนนะว่ามันสามารถปรับเป็นยังไงได้บ้างนะครับ
For love and justice.
อันแรกคือเป็นผู้ชายปกตินะครับ อันที่สองคือผู้ชายไม่ปกติ คือตัวใหญ่ <laughs> ไม่ได้หมายความเกเรอะไรอย่างนี้นะ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นี่คือยัง ไง
Don't worry, for I'm here.
โอ้คือร่างกายกำยำ นะครับ แล้วก็มีผู้หญิงตัวปกตินะครับ
I'll definitely protect everyone.
หุยตัวน่ารักอะ่ะ <laughs> แล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับ
I know. I won't hold you back.
size mini เฮ้ยมีต่อตัวได้ด้วย แบลมากเลย อันนี้เหมาะคุณออนมากเลย แต่ว่าวันนี้เราเล่นอยู่นะ เราเป็น ตัวผู้ชายปกติแล้วกัน
For love and justice.
เอาอาชีพนี้แหละ Oracle นะครับ จะดีหรือเปล่าไม่รู้อะ สงสัย skill ที่2มาเลยว่านี่อันนี้มันคืออะไร
Your mission isn't over yet.
เนี่ย ว่าแล้วเราเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะมีเกี่ยวกับระบบการเลี้ยงพวกมังกรหรือว่าไดโนเสาร์อะไรสักอย่างด้วยนะ ที่จะเอามาเป็นเพื่อนช่วยตีนะครับ อันนี้เราขอเน้นตัว heal แล้วกัน สาย sup หลังจากที่เราเลือกอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมาแต่งหน้าตาแล้วก็ลักษณะของตัวละครเราได้นะครับ อันแรกคือเลือกรูปลักษณ์ลักษณะเริ่มต้นนะครับ นี่ก็เกี่ยวกับพวกชุดเนาะ มันสามารถซูมเข้าซูมออกดูได้นะครับ แต่พอกดปุ๊บมันก็จะซูมเข้านะ วันนี้หน้าบาก ซูมออกหน่อยสิ อันนี้ดูแบบเป็นคนใจดี แล้วก็อันนี้คือศีรษะนะครับ สามารถ ขยายขนาดศีรษะได้นะครับ ทรงผมยังมีทรงเดียวอยู่เลยครับ แล้วก็สามารถเลือกสีผมได้นะครับ สีผม มีสีผมที่สองด้วยเหรอ อ๋อ คือมันเป็นไฮไลท์ เขียวแดง ลองหมุนดู มันไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เลย <laughs> เดี๋ยวลองน้ำเงินแดง โอ้โห ทีนี้ม่วงเลย เหลืองแดงล่ะ แล้วถ้าเป็นเหลืองส้มก็ไม่ได้นะ อ่ะ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน ซูมออกมาดูดิ หัวทอง แล้วก็สีผิวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นย้อมสีแบบชุดแต่ละส่วนนะครับ ก็ใครที่อยากลองตกแต่งยังไงก็ลองดูได้นะครับ สามารถแชร์ข้อมูลแล้วก็น่าจะคัดลอกข้อมูลได้ด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวเราสร้างตัวละครแล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่า ใส่ชื่อตัวละครนะครับ เริ่มเกมกันเลย เข้ามาสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับ นี่ในเกมนี่ก็จะมีคำอธิบายภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็ เสียงพากย์นี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เวลาเริ่มต้นนี่เราก็สามารถทำ quest ได้ง่ายๆเลยโดยการ follow quest ไปแบบนี้นะครับ กดไปปุ๊บมันก็จะไปคุย มาฮายาก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆของในเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามกดข้ามๆไปเพื่อไม่ให้เป็นการ spoil เกมมากเกินไปนะ เอาแค่ดูระบบกันก็พอนะครับ กดข้ามๆไป
Obtained some new equipment. Let's put it on.
ได้ equipment แล้ว ก็สำหรับการเดิน quest เนี่ย มันจะเป็นระบบ auto ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้สบายมากเลยสำหรับมือถือนะครับ เพราะว่าถ้ามือถือมานั่งกดนานๆมันจะร้อนเครื่องอะเนาะ ในส่วนของ quest ที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากเราสามารถ auto ไปได้นะครับ ย่อจดหมาย โอเค ตอนนี้ได้จดหมายหนังแกะมาแล้ว ไปกันต่อ ได้รับเงินแล้วก็ EXP นะครับ ยังไม่ได้เริ่มสู้เลย ตอนนี้ยังเป็นเดิน quest พูดคุยอยู่นะครับ อยากดูระบบต่อสู้แล้วสิ โอ้ เราได้รับ skill แล้วนะครับ ต่อไปน่าจะได้สู้แล้ว เอาละต่อไปก็จะเป็นการต่อสู้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ นี่เดินไป เอาชนะเจ้าจัมดราก้อนนะครับ เป็นสัตว์ประหลาด เดี๋ยวดูระบบต่อสู้ของเกมหน่อยอุ้ยมันออกแบบ monster สวยมากเลย เป็นแสงๆเป็นเกาะเกราะด้วย มาเจอกับจัมดราก้อนนะครับ เริ่มมานี่เรามีตัว เอ้า มีคนอื่นมาด้วยเหรอ มีชิว <laughs> เวนดี้ แล้วก็ตัวเรานะครับ เหมือนมันจะตี้กับคนอื่นได้ด้วยนะเนี่ย เออจริงด้วย ใช่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น NPC เหมือนเป็นคนน่ะ เข้าไปทำ quest พร้อมๆคนอื่นเหรอ เฮ้ยเจ๋งอะ อย่างนี้เราเลือกคิวมาก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทีมนะ อ๋อไม่ใช่มันเป็น NPC <laughs> แต่ไอคนเมื่อกี้ที่ชื่อชิวอะใช่หรือเปล่าไม่รู้อะ โอเคตอนนี้ก็ เก็บของเก็บอะไรไปนะครับ ตอนนี้เราได้รับไข่ลูกมังกรมา เป็นมังกรที่โผล่มาแต่ขา ได้รับไข่
Ooh, you obtained a new
ของแรปเตอร์มา แล้วนี่สามารถติดตั้งสัตว์เลี้ยง
pet will help you throughout your travels.
ได้
Let's check out the cutie you got.
เว็บ ออกรบเลย
Tap battle, and your pet is raring to go.
ผูกสัตว์เลี้ยงแรปเตอร์
That was great.
ออกสนามแล้ว
Let's continue on our adventure.
เดี๋ยวขอกดดูรางวัลอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับรางวัลเพิ่มเติมของเกมนะครับอันนี้จะเป็นรางวัลในส่วนของ จำกัดเวลานะครับอันนี้ก็ เติมเพชรรายวันนะครับ พอเติมเพชรเนี่ยก็จะได้ของรางวัลต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็น มีแจ้งเตือนรายวันอยู่ด้วยนะตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของการดาวน์โหลด Client ตัวเต็มนะครับถ้าเราดาวน์โหลด Client ตัวเต็มเนี่ยก็จะได้รับ เจ้าตราประทับจริงใจนะครับ เป็นไอเทมระดมคู่หูที่ใช้ได้ตอนเลเวล17นะครับ เพิ่มเติมมาแล้วก็ถ้าเกิดเราผูกอีเมลนะครับก็จะได้รับโก 10,000 ตราประทับจริงใจ3แล้วก็ silver อีก 50,000 นะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยผูก โอเคไปรบกันเถอะ เจอกับสัตว์เลี้ยงอีเทอร์ พร้อมรบแล้วโอ้ตัวเริ่มเลย รอบนี้ไม่มีคนข้างหลังแล้วแสดงอ๋อมีคนสวมหน้ากากอ๋อไม่เป็น NPC โอเค อ้าวสัตว์ประหลาดหนีไปแล้ว รบชนะเลย ยังไม่ได้สู้เลย ต้องขอบคุณคนสวมหน้ากากที่มาช่วยเหลือเรานะครับ
You have rewards to claim. Let's check them out.
มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รางวัล พวกรายวันอะไรแบบนี้นะ นี่กดรับ
You obtained some new equipment.
ปึ๊บ
That was great. Let's continue on our adventure.
ไปต่อหาเบาะแสนะครับแล้วก็มีรางวัลอื่นนะรางวัลออนไลน์นะครับก็คือออนไลน์ครบเวลาตั้งแต่5นาที10นาที30นาที60นาทีแล้วก็120นาทีก็จะได้ของรางวัลนะครับ รับซะก่อน แล้วก็ในส่วนนี้คือเช็คอินทุกวันก็จะได้ของนะครับ เป็น Daily Login นั่นเองนะ จะมีทุกวันทั้ง30วันเลย ยืนยัน ได้ skill ใหม่อีกแล้ว เกี่ยวกับฟังก์ชันคู่หูก็จะเปิด ตอนเลเวล 18 นะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนละกันเนาะ ช่วงนี้เดี๋ยวก่อน ต้องเลื่อนมานี่มีการ ระบบการเล่นแบบไขปริศนา puzzle ปนๆมาเป็นมินิเกมด้วยนะ ปึ๊บ ตรงส่วนนี้ก็คือเอาดูไม่ทัน เดี๋ยวกดดูใหม่แล้วกัน ตรงส่วนนี้นะครับก็คือรางวัลเติมเงินครั้งแรกนะครับ35 บาท รับกล่องออกเดินทางมูลค่า 18,000 เพชรนะครับ ก็จะมีพ่อครัวเหนียว เพลงลบทหารยามแล้วก็ silver อีก100,000นะครับแล้วก็วันที่2วันที่3ก็จะได้ของอีกนะจะเป็นแพ็คฝึกฝนคุณสมบัติแพ็คฟิวชั่นสัตว์เลี้ยงนะครับการตัดสินของ Oracle เซนอวยพรแล้วก็ silver นะครับ มีระบบบัตรกำนัลด้วยนะเกมนี้พวกโค้ดนะครับเดี๋ยวต้องรอรับดูว่าในเกมนี้มีโค้ดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้รางวัล ของขวัญลูกโซ่นะครับ ยังรับไม่ได้ต้องรอนับถอยหลังเวลาก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นอัปเกรดรัวๆจากแจกของขวัญไม่อั้นนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเก็บเลเวลหรือเปล่า นะเหมือนต้องปลด quest ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็มีโปรพิเศษอะไรเนี่ย ยังไม่มีเนาะ ขอไปดูร้านค้าในเกมนิดหนึ่ง ก็จะมีหอการค้ามอนะครับ เป็นเกี่ยวกับ เพิ่มช่อง เป้พกพานี่เนาะ แล้วก็ไอเทมต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ มีแต้ม ระบบเติมเงิน อันนี้ก็คือราคาเพชรในเกมนะครับ 1,000นี่ได้ประมาณ 3,960 เพชรเนาะก็สามารถเอามาใช้จ่าย ในส่วนของที่มันขายในมอได้นะครับนี่ไงเพชร นะครับ บางอย่างก็แพงบางอย่างก็ ราคาปกตินะครับโอเค รู้สึกว่าเกมนี้ก็จะมีเพชร ไม่มีมีเพชรฟรีแล้วก็เพชรล็อกด้วยนะครับ พร้อมลุยกันต่อ อ๋อข้างหลังนี่คือเป็น NPC ใน quest ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคน
The rapture is the exile of eternity.
นี่ โหแต่ NPC นี่แบบโจมตีแรงมากดีแล้วที่เราเลือกสายฮิวมา มีฟังก์ชันใหม่มาอีกแล้วนะครับ ล็อกอินลื่นเริง ได้รับของด้วยแล้วก็ สะสมล็อกอินวันที่2จะได้พาหนะบินได้มังกรหมอกนะครับ เดี๋ยวต้องรอก่อน ลองขี่ดูนี่ โอ้โหยืนขี่แบบนี้เลย นี่เรียกขี่เหรอ โอเค ไปเดี๋ยวลุยกันต่อ โหหลายคนนี่ เลเวลไปถึง30แล้วนะครับ เร็วกันมากๆเลย ตอนนี้เรายังอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่15หรือเปล่า เลเวลของเราดูตรงไหนเอ่ย ข้อมูล น่าจะ15นะ ข้างหน้าเขียนว่า15แต่ในนี้ไม่มีเขียนอ๋อมีตรงนี้15โอเค ก็ถือว่าเก็บเลเวลไม่ยากนะครับเรื่อยๆ รู้สึกว่าในหน้าต่างโลกนี้จะมีการเริ่มพูดคุยกันแล้วนะ เกี่ยวกับการหา สมาชิกหาอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> มีคนบอกโค้ด star S-683 ใช้ได้จริงหรือเปล่า น่าจะใช้ไม่ได้นะ มาจนถึง หลักแท่นบูชาโลกแล้ว เกมนี้ถ้าเล่นกันเป็นกิลก็สนุกนะนี่มีคนเริ่มรับกิลแล้วนะครับ มีนี่ระดมคู่หูด้วยนี่ไงคือระบบการสุ่มคู่หูในเกมนะครับก็จะมี ระดมฟรี1ครั้งระดมฟรี1ครั้งตรงนี้หรือว่าใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยใบอะไรไม่รู้ <laughs> ต้องย้อนไปดูเมื่อกี้ที่เราแจกตอนช่วงแรกที่ผมกดรับตอนช่วงแรกนะครับว่า มันชื่อใบอะไรนะ เดี๋ยวขอระดมคู่หูทีหนึ่งฟรี1รอบ ยืนยันเอากดไม่ทัน ติด quest พอดี ได้รับซิลนะครับแล้วก็อันนี้ระดมมาอีกทีหนึ่ง ได้รับดิโอโก้ระดับตำนานเอาเป็นชิ้นส่วนนะครับ ตอนนี้เลเวลเรา18แล้ว เมื่อกี้ปลดล็อกฟังก์ชันมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวของขวัญลูกโซ่มาแล้วด้วยนี่ไงตราประทับจริงใจสำหรับใช้สุ่มนะครับ รับของเพิ่มอีกแล้ว ลายแทงสมบัติ มาที่ระบบคู่หูนะครับนี่ไงคู่หูในเกมนะครับนี่มีชีล่าเวนดี้ชิว โอ้แล้วก็มีตัวหลายๆตัวคือเกมนี้สุ่มคู่หูด้วย นะครับ อ๋อสามารถระดมได้เดี๋ยวค่อยมาระดมแล้วกัน เราลุย quest กันต่ออีกนิดนึง พร้อมรบอีกแล้วนะครับ ก็ระบบการต่อสู้ในเกมนะครับมันเป็น turn-based แต่ว่า เขาจะ auto ไว้ให้หมดแล้วนะครับนี่ระบบการต่อสู้จีเนี่ยเราสามารถปิดได้นะ
In the name of the God.
แล้วก็สามารถเลือกกดได้นะครับแต่ว่า auto ไปก็ได้สบายกว่า นะครับเอาไว้เฉพาะด่านยากจริงๆค่อย มาคุมเองก็ได้ โอ้ตอนนี้มีแพ็คเสบียงเซอร์ไพรส์เพิ่มมาอีกนะครับ ก็ถ้าซื้อณเวลานี้99 บาทก็จะได้รับของคือเพชร แล้วก็ขอบแล้วก็ item เพิ่มนะครับ นี่เป้เสบียงจะเพิ่มมาตรงนี้ โอเคเดินลุยอีกนิดนึง เหมือนใกล้จะเจอบอลแล้วหรือเปล่าอาโปเช่ เจอกันหน่อยเลเวล25ทีมเราเลเวล19มีคนสวมหน้ากากมาช่วยอีกคนหนึ่งมีซีล่าเวนดี้แล้วก็ชิวเป็นคู่หูออกได้ทั้ง3คนเนี่ยแล้วก็สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งนะครับโอ้โดนหนักโดนหนัก
In the name of the God,
โอ้โหแต่ว่า
the Aurora will heal your
สวมหน้ากากโหดมาก
In the name of the God.
เรียบร้อยเอาชนะอีกแล้วนะครับ มีเพื่อนช่วยก็ดีไปอย่าง
You have rewards to claim. Let's check them out.
ปลดล็อกฟังก์ชันห้องชุดมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวนะนี่ไงพอรางวัลพอเลเวลเราเพิ่มนะครับก็จะได้รับชุดเรื่อยๆเป็น equipment ให้เรานะครับเอามาใส่
Obtain some new equipment. Let's put it on.
อ๋อตอนนี้นอกจากระบบ quest หลักแล้วนะครับก็จะมี quest ย่อยหรือว่า quest เสริมนะครับนี่ให้เราไปหาด้วยนะครับ ปั๊บขอซื้ออ้าว ยืนยันกระโปรงพฤกษาให้เอลิน เราจะได้เอลินเป็นพวกไหม ไม่ได้แฮะแล้วก็ อ๋อมันจะเป็น quest ที่1 2 3อันนี้ quest ที่3แล้วงานจิปาถะนะครับตัดแต่งหินบูชา ก็พวก quest ย่อยเนี่ยเราก็จะได้ EXP แล้วก็ เงิน นะครับเยอะมาก
There's a new skill for you to learn.
นี่มี skill มาแล้วนะครับ
Let's tap on Quick Upgrade to upgrade all of your skills to the current highest level.
skill เนี่ย เราสามารถกด เลือก อัปเกรดได้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ให้ซื้ออะไร โอเค โอเค อัปเกรดด่วนนะครับ นี่แสงออโรราปั๊บอ๋อ มันจะอัปเกรดหมดเลย โอเค พูดถึงเรื่อง skill แล้ว ขอดู skill อีกนิดนึง อ่ะ มีในเรื่องตระกูลมาอีกแล้ว ยังไม่ทันดู skill เลย อันนี้คือ การเข้าร่วมตระกูลนะครับ เข้าร่วมครั้งแรกก็จะได้ item มากมาย แล้วก็รับกำไรมากมาย มีกิจกรรมต่างๆด้วย ก็น่าจะเป็นการเข้ากิลหรือเปล่า สมัครในคลิกเดียวนี่ไง มีคนชื่อฟรอสเข้ามา คนแรกเลยนะครับ สมัครในคลิกเดียว สมัคร ได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เช็คที่คู่หูอีกทีหนึ่งอ๋อ อันนี้คือให้ระดมอย่างเดียวไม่มีอะไร นี่ในส่วนของ skill นะครับ ของอาชีพ ตัว โล่คาถานะครับ ก็จะมีแสงออโรรา แล้วก็พิพากษาสุดพลังนะครับ แล้วเดี๋ยวพอปลดล็อกได้จะมีฟื้นคืนจิตคลื่นแสงศักดิ์สิทธิ์ โอ้เดี๋ยวนะ เปิดแชทเปิดแล้ว เข้ามาที่ตระกูลนะครับ เขาบอกให้ส่งไอคอนไปได้ ก็เกมนี้จะมีไอคอนสำหรับพูดคุยกันด้วย นะครับ ปิดแชทไปก่อนฮะ ขอ skill อีกทีหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ถึงแสงศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม แล้วก็ซื้อคืนอาณาจักรนะครับ วันนี้ต้องตามเลเวลนะ50 30 40นะครับ 10 20 30 40 <laughs> โอเค มาดูที่กิจกรรม มีอะไรอีกบ้าง กิจกรรมของเกมนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมประจำวันนะครับ ที่เราต้องทำให้เรียบร้อยทุกอันนะ เพราะว่ามันจะได้ ค่า Active นะครับ เพื่อมารับของรางวัลเนาะ วันหนึ่งก็ควรจะทำ Active ให้ครบ100นะครับ แล้วก็ ไอตัวกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับ แต่อันนี้จะเปิดที่เลเวล40 45 แล้วก็ 30 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการท้าทาย รวมถึงกิจกรรมที่กำลังจะเปิดในภายหลังอย่างนักซิ่งตระกูลนะครับทำนายไพ่ทาโร่ ปกป้องตระกูลศึกปกป้องตระกูลโอ้อันนี้น่าจะเป็นศึกกิลนะครับ แล้วก็ออนเซ็นภูเขาหิมะโอ้กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบเกมแนว MMORPG ที่เน้น community แบบนี้นะครับ แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ Turn Based นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ จากใน Google Play Store แล้วนะครับ วันนี้โอ้วันนี้โหมดใหม่เปิดมาอีกเพียบเลย อัพเวล skill อีกทีนึง อัพเร่งด่วน เล่นง่าย เล่นสนุก เพลงเพราะ เล่นเพลินๆนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดมาได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมขอรีวิวไว้คร่าวๆ ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการ spoil ตัวเกมมากเกินไปนะครับ ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดเกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีดีๆที่เราเลือกนำมาเล่นแล้วก็นำมานำเสนอนะครับยังไงเจอกันในคลิปหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับเอ้ยมีกิจกรรมอะไรโผล่มาอีกแล้วเนี่ย นักวิ่งเลย <laughs> วิ่งราวหรือเปล่ามาเดี๋ยวไปวิ่งก่อน <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ